ยาย
จ้า
ทำอะไรคะเก็บผักเหรอ
เก็บยอดผักค่ะ
เหรอไปทำอะไรกินคะ
เอาไปนึ่งปลาค่ะ
เหรอป้ามาจากไหนมาจากตลาดหรือตาไปหา
ปลา เอามาจากหนอง
เหรอ
จ้า
อยู่กับใครวันนี้นะอยู่กับลูกกับหลานเหรอ
อยู่กับตาหลองกับลูกกับหลาน
อ๋อ
อืม
วันวันยายทำอะไรทุกวันนี้น่ะ
ขายของ
เหรอเบื่อบ้างไหมคะ
เบื่ออยู่มันไม่ได้เงิน
เหรอ
เศรษฐกิจไม่ดี
เหรอ
ค่ะ
อืม
แค่นั้นแหละค่ะ
โอ
ช่วยหน่อยนะคะเมื่อไหร่ของจะขึ้นจะลง
้ <laughs> เอาเหรอ คุณยายก็ เขียนจดหมายไปหาท่านนายกสิคะ
ทำไม่เป็นแอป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 
<laughs> นั่งคุกนั่งกุ้มหวยยังจะลูกหนีบ่ให้เงินค่าหวยบ่ <laughs> โอ้ลูกหนีนี่ทำไมขี่กง เจ้ามือนี่ฮะ นี่เห็นไหมคุณยายแกปลูกผักสวนครัวไม่ต้องซื้อค่ะ
หาเงิน เออ
มีทุกอย่างอันนี้ผักผักแป้น
ทุกอย่าง ผักแป้น
อืม
มีพริก
พริกเออเห็นไหมมีทุกอย่างคุณยายแก
มีพริกมีอะไรเนี่ย
มีมะละกอผักแค
อืม มีอะไรล่ะขิง
มีทุกอย่าง อืมขิงก็มี
ขิงกระชายก็มีเนี่ย
ใส่ซุปหน่อไม้ดองอืมอร่อย
อืม น่ะจบข่าว
เออจบยังไม่ได้ยังไม่ครบ
อะไรอีกอ่ะ
ต้องให้มันครบ
นู่นร้านขายของไปดูซิมันไม่ได้ขายเลยไม่มีคนเงียบ
อ่า เหรอโอ้ยทำไมแย่จังเลย
อืมแย่แย่
น่าสงสารคนขายหวยเด้ลูกลูก ลูกหนี้ไม่จ่ายค่าหวยถูกคนก็จ่ายยังไม่หมดเหรอ <laughs> อย่าทำหน้างั้นสิ
กุ้มใจกุ้มใจลูกหนี้ไม่ยอมจ่ายหนี้
เขาให้อยู่แล้วล่ะเขาให้อยู่แล้วเขาไม่เบี้ยวหรอก
เขาไม่เบี้ยวหรอกแต่ช้า
<laughs>
เจ้ามือไม่มีเงิน
เหรออย่าทำหน้างั้นสิ
เจ้ามือก็ไม่สบาย
<laughs> ถูกเยอะเหรอ <laughs> โอ้ยเนาะยายเนาะ เห็นยายไหมเนี่ยเขาเซ็นขายของเซ็น
เพื่อนอ่านอัดคลิปคลิปเพื่อนอัดคลิปไว้
อืม เออเขาเขามาหา ยายเดี๋ยวก่อนนะไม่มีเออทำกูไปสู <laughs> นี่ร้าน
ร้านขายของ
ร้าน ขายของของคุณยายแดง
เออหากินไปอย่างนั้นแหละกับลูกกับเต้าไป
อ่า อายุเจ็ดสิบห้าปีทำก็ก๊อกแก๊กอยู่บ้าน อืมเห็นไหมนี่คนแก่ไม่มีอะไรทำก็ทำอย่างนี้แหละ
ทำอย่างนี้แหละค่ะ
อืม
ทำไงได
ค่าน้ำค่าไฟก็ยังดีเนาะ
้ไม่ ค่าน้ำค่าไฟก็กินอยู่นี่แหละค่าเช่าบ้านก็กินอยู่นี่แหละ
อืมเห็นไหมแก เออแกก็มีทุกอย่าง
อืม
ใครไปไหนมาไหนก็มีกาแฟไฟก็มี
<laughs>
อืม
บุหรี่ก็มี
อ่า บุหรี่ก็มีหมดกาแฟไฟนี่เยอะเลย
บุหรี่ก็แพงแพงเขาจมว่าเจ็ดสิบแปดสิบ
อ่า อืม อืมเห็นไหมสนใจไหมกาแฟไฟมีหมด เบียร์สร้าง เบียร์ซึ่ง เออ
น่าไม่ว่า ตะกี้นะ
เนี่ย
ได้มือละเจ็ดพันแปดพัน
เออเดี๋ยวนี้ได้วันละสองพัน
สองพันก็ยาก
อืมโอ้ยแย่เนาะ
อืมยาก
อืม
ยากหลาย โอ้ยโม่แห้ง
ขอจบคลิปสั้นๆเพียงแค่นี้นะคะ
แค่นี้แหละค่ะมีแค่นี้คะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายน้อยหน่อย่ค่ะ ผิด
ขายก็ไม่ดี
ขอบคุณมากค่ะ